ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ปฏิเสธประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรีคนนอกนั้นเป็นการเปิดทางให้ตนเองกลับเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะพร้อมย้ำว่ายังยึดแผนตามโรดแมปของคสช.และนอกจากนี้ยังกำชับต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะให้เร่งรัดการเบิกจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาและชาวสวนยางให้เรียบร้อยหลังช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ ค่ะโดยภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.นะคะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมปฏิเสธประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นอย่ามองว่าเป็นการเตรียมการให้ตนเองเข้ามาทำหน้าที่แต่การจะเขียนจะต้องมีหลักการว่ามีความจำเป็นอย่างไรมีที่มาอย่างไรมากกว่าค่ะสำหรับการที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษกำชับว่าเมื่อเดินหน้าแล้วถอยหลังไม่ได้นั้นขออย่ากังวลว่ารัฐบาลจะอยู่ยาวแต่จะอยู่เท่าที่อยู่ได้เพื่อทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยและยืนยันจะยึดตามแผนโรดแมปของคสช.ทั้งนี้เชื่อว่าพลเอกเปรมหวังดีต่อประเทศชาติและสิ่งที่ได้ชื่นชมการทำงานส่วนตัวก็ภูมิใจและจะนำไปเป็นกำลังใจต่อการทำงานค่ะซึ่งทุกวันนี้ที่อยู่ได้ต้องคอยดึงตนเองไม่ให้หลงไปกับคำชื่นชมเมื่อมีคนชมและเป็นกำลังใจก็จะมีกรอบยึดกระบวนการยุติธรรมคิดถึงคนจนไม่มีการทุจริตและก็ใช้อำนาจแต่พอดีค่ะพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังได้สั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้เร่งรัดจ่ายเงินให้กับเกษตรกรชาวสวนยางและชาวนาเพื่อให้เกิดการโปร่งใสตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบเพื่อความถูกต้องรัดกุมค่ะปีใหม่นี้จะต้องมีความเรียบร้อยซึ่งก็ได้สั่งการไปแล้วอีกทั้งคสช.ได้ตั้งคณะกรรมการติดตามตรวจสอบแล้วเพื่อนำผู้กระทำผิดมาลงโทษหากเกิดความบกพร่องสร้างความเสียหายให้กับภาครัฐค่ะขณะเดียวกันที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติอนุมัติปรับเพิ่มเงินค่าครองชีพให้กับข้าราชการบำนาญอีกร้อยละสี่ในงบประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทครอบคลุมข้าราชการจำนวน ห้าแสนสามหมื่น คนค่ะส่วนโครงการเงินเดือนของรัฐวิสาหกิจอยู่ระหว่างการพิจารณาปรับแก้นะคะเนื่องจากต้องมีการพิจารณารายได้ของแต่ละองค์กรด้วยค่ะ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าไม่กังวลการก่อเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะพร้อมอวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขขับขี่ยานพาหนะอย่างปลอดภัยค่ะปรีชากลิ่นน้อยถ่ายภาพพัชรินทร์รัตนชัยทีมข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ